สวัสดีครับ ชาวโปเกมอนเทรนเนอร์ครับ วันนี้แอดกวินก็กลับมาอัพคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการต่อสู้แบบ Double Battle นะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็ผมเองก็เพิ่งเล่นแบบ Double Battle ได้ไม่นานนะฮะ เพิ่งได้รับคำแนะนำจากเพจ โปเกมอนไทยแลนด์แฟนคลับนะครับ ก็เลยเพิ่งมาเริ่มเล่นนะฮะ แต่ว่าสนุกมากนะครับ การต่อสู้แบบนี้นะฮะ combo ที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือใช้ท่าใช้ ability นะครับ ขู่นะฮะของเกลาโดสนะครับ แล้วก็สแตนเลอร์นะฮะ ผมจำชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าใช้ไปไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าลาติโอสกับลาติอัสนี่เป็นสายเวทนะครับ ไม่ได้ใช้พลังโจมตีธรรมดานะฮะทั้งสองตัวนี้นี่เป็นธาตุมังกรและพลังจิตนะครับ ก็เข้าทางผมพอดีนะ แพ้แมลงนะฮะตอนนี้เกลาดอสก็ใช้ท่า Dragon Dance แล้วนะครับ Dragon Dance นี่จะบวกพลังโจมตี 1 ระดับ แล้วก็ speed อีก 1 ระดับนะครับ 1 ระดับในที่นี้คือบวกครึ่งหนึ่งครับ จาก 300 ก็จะเป็น 450 นะครับ ประมาณนี้ครับใช้ท่าไต่น้ำตกนะครับ ใส่กีไกอาร์สนะครับ แต่ว่ากีไกอาร์สนี่มี ability study นะครับ ต่อให้โดนการโจมตีแรงแค่ไหนก็จะเหลือเลือดไว้ 1 นะครับ โดน Dragon Pulse ไปอีกรอบนะครับ แต่ว่ายังทนอยู่นะครับ เกลาดอสนี่มีพลังโจมตีเวทพลังป้องกันเวทนะฮะ ค่อนข้างสูงนะครับ สูงกว่าพลังป้องกันธรรมดานะครับ แต่ว่าไม่รอดอยู่ดีฮะ เจอท่าน้ำตกศิลานะอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาโคยตลอดนะฮะ ออกมาอัดได้ทีเดียวนะ แล้วก็ตายฮะ ผมปล่อยกาลากาล่าออกมาครับ เป็นโปเกมอนที่ผมชอบมากอีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็เลือกมาอย่างดีนะครับตัวนี้ โดนไปแล้วฮะ Dragon Pulse นะครับ ทนไม่อยู่นะครับกาลากาล่าใช้ท่า Brick Break นะครับ ท่านี้นี่ ถ้าศัตรูวาง barrier ไว้นี่จะโจมตีทะลุ barrier นะครับ barrier ที่ว่านี่คือ Reflect นะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้ปิดเกมแล้วครับ เหลือกันคนละ2ตัวครับ แต่ว่าผมจะได้เปรียบอยู่หน่อยนะฮะ ฟูชิกิบานะใช้ท่า Toxic นะครับ Toxic นี่เป็นพิษแบบรุนแรงนะครับ พิษนี้จะแรงขึ้นเรื่อยๆทุก turn นะครับ แล้วก็จะแรงที่สุด ทำให้ลดเลือด 4 จาก 16 นะครับ ต่อ 1 turn นะถือว่าแรงมากนะครับ ผมใช้ท่า Trick Room ครับ Trick Room นี่เป็นท่าสลับมิตินะฮะทำให้ตัวที่ speed น้อยกว่าได้โจมตีก่อนนะครับ และตัวที่ speed สูงกว่าจะได้โจมตีทีหลังนะครับ ยกเว้นว่าจะใช้ท่าที่มี priority สูงกว่านะครับ อย่างเช่น ท่า Aqua Jet หรือว่า Quick Attack นะครับ ท่านั้นจะได้ก่อนอยู่ดีนะครับ ก็ชนะไปได้นะ ไม่ค่อย ลำบากเท่าไหร่นะครับ ถือว่าโชคดีไปนะฮะ ก็ไว้เจอกันคราวหน้านะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะอยากเล่น โปเกมอนแบทเทิ่ลกันมากขึ้นนะฮะ ไว้เจอกันในเพจครับผม